ตอนนี้เรากำลังจะพ่นสีน้ำตาลลงไปที่ฝาท้ายแล้วนะครับ นะครับ ไล่ลมก่อน มีทอมสันครับ ที่คมกริบ บาดนิ้วเลยอันนี้ นะ มาแล้วครับสีน้ำตาลลงไปแล้ว
ลงรถพี่อ่ะ
ตอนนี้พ่นฝาท้ายไปได้เยอะแล้วครับ สำหรับสีน้ำตาลจะรอพ่นแลกเกอร์ ตอนนี้ลงแลกเกอร์ไปแล้วนะครับเฉพาะฝาท้ายเงาวิ้งครับ เดี๋ยวรอดูตอนขัดสี ตอนนี้ก็เสี่ยงพ่นสีน้ำตาลดูนะครับกลางคืนอากาศจะเย็นไปหน่อย ใช้สปอตไลท์ส่องเอาครับ นี่จะเพิ่มพ่นเสา เดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไง ซูเปอร์เทน่าพ่นครึ่งคันหลังแล้วครับตอนนี้ ยังอยู่สีเดิมครับตรงนี้ มีปัญหาเล็กน้อยครับแมลงเข้าไปที่สีพอดีตอนพ่น ขัดอยู่